วันก่อนได้มีโอกาสลองนะครับ จะเป็นขนมปัง ปังเบบี้นมสด Nutella นะครับ จะเป็นของ After You ที่ร่วมกับ AirAsia ก็อันนี้ก็จะกินบนเครื่องนะอันนี้สั่งมา 2 อันนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ปกติคือ 90 บาทใช่ไหมครับ 2 อันก็ 150 นะครับ แล้วก็จะสั่งชานมมาด้วยนะฮะชานมเนี่ยกินเป็นครั้งที่ 2 แล้ว แต่ว่าไอ้ของ After You ที่เป็น Nutella เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเคยกินนะ ก่อนหน้านี้เคยกินขนมปังนมสดอยู่นะ ก็เนี่ยขนาดประมาณนี้นะฮะเทียบกับ มือเรานะ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะ แกะมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี ตรงนี้นี่ครับ จะเป็น Nutella ที่แบบอยู่กับขนมปังอ่ะ เดี๋ยวลองตักให้ดูเนี่ยว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะฮะ
เนื้อมันจะคล้ายๆเค้กนะคะ
ใช่ แล้วก็แบบเนี่ย ดู ปุ๊บนี่เห็นไหม ความจะมือมันจะมูความละมุนเนาะคล้ายๆเค้กเนาะ
มันจะคล้ายๆเค้กแบบว่าแล้วก็มีราดช็อกโกแลตนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับนี่แล้วก็จะมีวันหมดอายุด้วยก็นี่แหละมีโปรโมชั่นลองดูที่เครื่องบินแล้วกันครับ